สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม IKEA Fame ครับวันนี้เราก็จะมาทำการแข่งกินเลยนะ
น้ำกระท่อม
น้ำผลไม้ น้ำพืชผักผลไม้นะฮะ เราเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังคนอยู่ จะเป็นไงดูกันเลยครับ
A few moments later.
อย่างแรกเลยเราต้องใส่อะไร
น้ำตาลสด
น้ำตาลสดนะฮะอย่ารู้เรื่องอย่ารู้เรื่องเที่ยมัน น้ำตาลสดน้องๆอย่ารู้เรื่อง นี่ เห็นนะฮะ
น้ำผักผลไม้
น้ำพืชผักผลไม้น้อง เดี๋ยวเราจะมาแข่งกันกินว่าใครจะยันกว่าอย่ารู้เรื่อง
ยันว่า
อย่ารู้เรื่องเลยใครยันกว่า
ใส่เลย
นี่รู้เรื่อง กินเป็นไงครับ เหมือนน้ำอ้อยเลยอะ
กินเหมือนน้ำอ้อยว่ะ
ก็มันน้ำอ้อยเลย <laughs> มันถึงน้ำอ้อย อย่ารู้เรื่องอย่าลิ้นแข็งนี่วัยรุ่นเราจะทำการแข่งกินนะ
น้ำพืชผักผลไม้
น้ำพืชผักผลไม้
อันนี้ใครจะทำได้นะครับแต่อย่าใส่ของผิดกฎหมาย
เราไม่ใส่นะฮะ
อันนี้เราไม่ได้ใส่ครับใส่แค่น้ำตาลสด
อย่ารู้เรื่องนะอย่าได้ยันนะบอกเลย
อันนี้เราสูตรธรรมดาประหยัดงบ
แบบนี้คือกินครับ คือแบบกินแบบคนสมัยก่อน ไม่ต้องอะไรเลย ขอชิมก่อนละกัน
โอ้โหผมปีเลย
ขมที่ผายมึงปรุงเยี่ยอะไรเนี่ย อันน้ำผึ้งใส่ไหม
น้ำตาลสดน้อยไปปะ
เฮ้ยผมได้ใส่น้ำผึ้งว่ะ
น้ำผึ้ง
อันนี้น้ำผึ้งสด
สูตรอะไรเนี่ย
เฮ้ยกูว่าอร่อยว่ะ
สูตรของหมู่บ้านดีมแลนด์
เฮ้ยมันไม่ละลายว่ะ นี่เป้ง
ก็
ๆมันต้องแบบเป้งๆนี้ ไม่มีฟองมันไม่อร่อยใช่ไหม
ใช่
กินก่อน เฮ้ย
น้ำผึ้งก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อร่อย
น้ำผึ้งก็อร่อย
เฮ้ยหวานว่ะ
หวานเลยไง
เข้าใจคนใส่ปุ้น
คุณ
<laughs> เป็นไง
ไม่ต่างจากเดิมเลย
เอ้ยแต่กูว่าถ้าใส่ น้ำผึ้งลงไปในแก้วกูว่าอร่อยลองใส่น้ำผึ้งไปในแก้วมันดิตักน้ำบ้างหน่อยน้ำพืชผักผลไม้
ไม่ละลาย น้ำพืชผักผลไม้
ปรุงเราต้องปรุงลองดิ
เหมือนเดิม
คนมึงลองก้นไง
ดูน้ำผมดีกว่ามา
เฮ้ยกินแล้วมันดีดว่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
กินแล้วดีดว่ะ
คุณเพิ่งกินไปแก้วเดียวเองนะเมื่อกี้นะ
กินแล้วมันดีดว่ะกินแล้วมันดีดว่ะ
นี่ เราได้ผลอะไรจากใคร
จากยั่ว
จากพวกมาต้มไหม
เออกินแล้วมันดีดเว้ยกินกระท่อมแล้วดีดว่ะเฮ้ย
เนื้อดีเลย
เฮ้ยกินแล้วดีดเว้ยเฮ้ย กินแล้วดีดเว้ย กินแล้วดีด กินแล้วดีดแบบอย่างนี้ต้องเพลงเข้าแล้ว เฮ้ยมันดีดว่ะเฮ้ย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 มันดีดเฮ้ย มันดีด
จะเอ๋อจะเหวอ
เฮ้ยจะเอ๋อจะบุงจะงงอะไรอ่ะ โอ้โห ยันแน่วันเนี้ย
มาดูกันครับใครจะยันก่อนกัน
ผมดีเลยวันเนี้ย
เป็นไง เป็นไงคุณเป็นไง
ผมรู้ว่ากินเยอะมันเป็นยังไงมันก็จะยันแต่ขมอะไรมันขมไม่ไหว อย่าไปทำตามนะน้องหนู เองดูไป กินแล้วมันจะดีเหมือนพี่อ่ะ
ใครอายุยังไม่ถึงอย่าทำนะครับ
กินแล้วมันจะดีเหมือนพี่เห็นว่าใต้ตาจะดำอ่ะ กินแล้วมันจะดีดน้องเฮ้ยกูว่าอย่างเงี้ยอร่อย
เฮ้ย คุณก็พูดไปคุณก็พูดไป
สูตร
เฮ้ย เขาเป็นสปอนเซอร์ไปนะ
ไม่เป็นเว้ยเฮ้ยเราเอานี้เข้าดูนะ
ไม่เป็นไง เหมือนเดิม
เหมือนเดิมไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลย
ขมแบบขมอ่ะ ขมอ่ะไอ้เหี้ยกินไม่อร่อยขมอ่ะ
น้ำผลไม้
เกลือมันตีดนี่วัยรุ่น เกลือลิ้นขังอ่ะเอ้ยลิ้นขังเหนื่อยเลย
นี่คุณไอเกียทำคนเดียวเนี่ยผมไม่เคยทำผมทำไม่เป็น
เอ้ย เกลือลิ้นขังเว้ย เกลือลิ้นขังเลย วัยรุ่นทำไม
มึงดูดมาปะเนี่ย
เฮ้ยเกลือลิ้นขังนี่วัยรุ่นนี่ กินแล้วลิ้นแข็งวะวัยรุ่น
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยผมไม่ได้ทำอะไรนี่ผมกินท่อมนี่
วัยรุ่นทำอะไร
ผมกินท่อม
กินโต๊ะ
นั่งกินกระท่อมนี่
มา
มาโอ้โห
เกียวกูยังใหญ่อ่ะ
กูตัวกูกินจริงๆด้วยไอ้เหี้ยขมยิ่งหาย ขมไอ้เหี้ย
นี่ก็เริ่มยันแล้วนะ
ยันเลยยัน5-6 โมงก็ไม่หมดเลยเนี่ยต้มหม้อใหญ่ด้วย
นี่สูตรคุณอีเกียงเลยนะ
ใครทำให้ผมครับ ขมอ่ะขมหวานเป็นลมขมเป็นยาเขาบอกอยู่หวานเป็นลมขมเป็นยา
อ่า ใช่เลยกินนี่ไปปุ๊บยันง่วงหลับ
ตอนนี้ฝนตกแล้วนะอาจจะได้ยินเสียงนิดหน่อยนะเพราะว่าฝนมันตก
ถ้าแบบพวกผมซึมๆก็ไม่ใช่อะไรนะ
ถ้าซึมไม่ต้องพูดเลยผมว่าต้องมีอ้วกอ่ะ เย้วัยรุ่นทำไรเนี่ยวัยรุ่น
คุณไม่รู้ผมนี่อ้วกทุกคลิปเลยล่ะ
เฮ้ยแต่กินแล้วมันลิ้นแข็งนี่
ลิ้นแข็งนี่
ลิ้นแข็ง
นี่แค่กินไม่แก้วตาไปอย่างนี้นะ
ตาดำ
ตาไปถึงนี่นะ
ว้าวว้าว
ผมว่าต้องมีอ้วกกันบ้างเลย คุณไปยันสูงมาเลยปะ
ไอ้เหี้ย ดูหม้อแค่นี้แข่งกันกินนะ โอ้
เยอะเนี่ยสองคนนะ
ขมกินแล้วดีด
ดีดแล้วซึม
ดีเลยกินแล้วมันดีด ขมจะเนี่ยขมแบบขมอ่ะ ขมอ่ะ กินไม่ลงอะไรขมแบบขมเลยอ่ะมันขมอ่ะขมไม่เหี้ย ดีดเลยอ่ะ กินแล้วมันดีด
A few moments later.
นี่นะครับเพื่อนผมยันไปแล้ว ล่วงไว้หนึ่งล่วงไว้หนึ่ง เป็นไงครับ สภาพ